มาบ้ามา
Galatasaray.
คือมันจบเลยนะคะเนี่ยจบเลย มาเช็คราคานะคะ อร่อยมากอ่ะยี่ห้อนี้มันอร่อยมาก
Wow.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะกับ
Banana on Street.
เคยไทยสะใภ้เติร์กเย้
Yeah.
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ แล้วตอนนี้นี่เรากำลังจะไปช็อปปิ้งนะคะ เพราะว่าปีใหม่ตุรกีเนี่ยเคอร์ฟิว4 วันเลยนะคะ ก็คือวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม เวลา 21 นาฬิกาก็คือว่า 3 ทุ่มนะคะ จนไปถึงวันที่ 4 มกราคมตี 5นะคะเคอร์ฟิว4 วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็เลยที่จะต้องไปช้อปปิ้งนะคะ ตุนของไว้เคอร์ฟิวปีใหม่ที่บ้านค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะก็จะไปซื้อของที่เมโทรนะคะ เมโทรเนี่ยมันจะคล้ายๆแมคโครบ้านเรานะคะ ก็ราคาของเนี่ยก็จะถูกแล้วก็จะมีทั้งปลีก แล้วก็ทั้งขายส่งนะคะ แล้วก็ที่เมโทรเนี่ยจะมีเครื่องปรุงอาหารไทยอ่ะเยอะกว่าทุกที่ในตุรกีนะคะ ถ้าไม่นับรวมพวกแม่ค้าที่เอามาขายของเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ แล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะเมโทรเห็นป้ายไหมคะ ป้ายสีฟ้าๆตัวหนังสือสีเหลือง เมโทร เมโทรของเรา ฉันมาหาเธอแล้ว โอ้โห คนเยอะเลย คนก็มาตุนของเหมือนกันนะเนี่ย baby โชคโชค people
Yes.
ทางเข้า โอ้ย มีที่จอดรถไหมเนี่ย ตอนแรกกล้วยกะว่าจะมาตอนเมโทรเปิดเลยนะคะ ก็คือ 10 โมง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนเยอะ แต่สุดท้าย ตอนนี้เที่ยงค่ะ ตื่นสาย ตื่นสายก็ต้องยอมรับนะ เออ ก็มีอยู่ เมโทร This first ของตกแต่งปีใหม่ น่ารักจังเลย มีกระดิ่งด้วยอ่ะ ตอนแรกโซนนี้มันจะเป็นโซนปิกนิกนะคะของปิ้งย่าง แต่ตอนนี้ กลายเป็นโซน ของตกแต่งบ้านแล้ว <laughs> ที่กันโอเค
Yes.
Beautiful too. You don't eating, right? Cannot eating.
Yes.
Before I thinking chocolate.
Hmm.
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักอีกแล้ว มีโซนนี้โซนโปรดของอารีฟนะคะ ของเกี่ยวกับรถ ผู้ชายกับรถคือของคู่กัน
Bim bom bom.
อยู่มาม่ามา
Galatasaray.
มาต้มกาแฟตุรกีนะคะ ต้มทองแดง
All sen maybe.
โอเค You see good and you keep
Yes.
Control โอเค นี่นะคะจะเป็นเซตจานตุรกีนะคะ เขาจะทำแบบ สำเร็จรูปแบบนี้มา เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 24 ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นจานใหญ่ อันนี้เป็นจานเล็ก แล้วก็มีจานใส่ซุป เนี่ย ตอนกล้วยแต่งงาน ตอนกล้วยมาอยู่ตุรกี พ่อก็ซื้อเป็นเซตแบบนี้ให้กล้วยกับอาลิฟ คือมันจบเลยนะคะเนี่ย จบเลย โอ้เครื่องทำครัว เครื่องปั่นต่างๆนะคะ นี่เครื่องทำโทสต์ เครื่องเล็กน่ารักแท้ กล้วยก็มีเครื่องแบบนี้นะคะที่บ้าน This company what good more?
I don't know.
2 years right warranty.
Yes.
But this not same to this same.
Yes.
Yeah, this we don't know have or don't have to baby. Ah, this.
Up more.
ไปเลย
Mm-hmm.
อาลีไปนะคะ 170K นี่เป็นเครื่องทำความร้อนนะคะของตุรกีนะคะ พวกฮีเตอร์ต่างๆนะคะ แบบพกพานะคะ ไซส์ต่างๆ โซนเครื่องดื่มนะคะ คนตุรกีเนี่ยดื่มโซดาแทนน้ำเปล่าเลยนะคะ โซดาเยอะมากๆหลายยี่ห้อ เนี่ยแต่กล้วยชอบยี่ห้อนี้นะคะ เนี่ยรสนี้โอ้อร่อย มีน้ำตาล Baby, this have to be size. นี่อันนี้กล้วยที่กล้วยบอกว่ากล้วยชอบอะตอนที่กล้วยไปมิโครสอะ อุ้ยมันมีไซส์ big แล้วอะ You think we buy big size? โอเค we buy two. Okay, this two big size. โอเค ไม่รู้จะอร่อยเหมือนขวดเล็กหรือเปล่า
You know what we
อันนี้เป็นพวกน้ำผลไม้คล้ายๆเฮลบูบอยนะคะ มีคนบอกว่า ไออันนี้มันเหมือน เฮลบูบอยสีแดง แต่ว่าราคา โอ้โห 30 เท มัน 120
Not wine, you know that.
Yes, I know. I say same Thailand this, you remember? แต่ว่ามันแพงๆอ่ะ ซื้อดีไม่ดี แพงจัง นี่เป็นหัวเชื้อน้ำผลไม้นะคะ คล้ายๆเฮลบูบอย น้ำแตงโม โอ้โห 33 เท นี่น้ำมะพร้าว 33 ไม่ไหว แพงจัง โซนผงซักฟอกนะคะ ก็ทิชชู่ ยาล้างจาน โซนถ้วยชามต่างๆ โซนแก้วไวน์ ขนาดต่างๆ แล้วแก้วชานะคะ มีแก้วชา หลายไซส์หลายขนาดหลายทรง นี่ผลิตภัณฑ์เด็ก นี่น้ำยาล้างมือ สุดยอดเยอะมาก สบู่ด้วยนะคะ ผ้าอนามัยตุรกี จะบอกว่าผ้าอนามัยตุรกีนี่แบบว่ากาวแน่นมากเลยนะคะ คือแบบ ถ้าใครใช้เนี่ย ใครเคยใช้นะ แทบจะดึงไม่ออกอะเวลาใช้เสร็จอะ กาวแน่นมาก แน่นกว่าที่ไทยอะ เนี่ย กล้วยใช้ยี่ห้อนี้นะ Signature ขายดีมาก 6.75 พี่น้องจะบอกว่า เนี่ย อันเนี้ยอร่อยมาก Signature อีกแล้ว มันจะเป็นเคลือบมะพร้าวนะ เคลือบช็อกโกแลต เท่าไหร่ 2.55 ไปสักแพ็คไหม ไปสักแพ็คไหมพี่น้อง นี่ โจเซฟชอบอันนี้ เดี๋ยวซื้อไปให้โจเซฟดีกว่า มันจะเป็นช็อกโกแลตเนาะ Baby for Joseph แต่ว่ากุ้ยชอบรสนี้นะคะ มันก็อร่อยนะ แต่ว่ากุ้ยชอบรสนี้นะ มันเป็น2ชั้นข้างใน 6.75 เท น่าอร่อยไหม มันจะเป็น อันนี้ก็ขายดีนะ อันนี้ก็อร่อยนะ มันจะเป็นไอ้เหมือนมัชเมลโล่เด้งๆ แล้วก็เคลือบ มะพร้าวอะข้างในอะ เนี่ยเหมือนกัน อันนี้อร่อยนะ อร่อย อร่อย คุกกี้ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ อันเนี้ย บิสครีม อันนี้ก็อร่อยนะ กุ้ยก็ชอบกินเหมือนกัน บิสกิตต่างๆ น่ากินจังเลย อยากซื้อหมดเลย นี่โอริโอก็มีนะคะ โอริโอ ช็อกโก้ เท่าไหร่ 6.95 แพงอยู่ สักหน่อย สักหน่อย อุ้ยนี่ก็น่ากิน น่ากินไปหมดเลย นี่อาลีฟซื้อไปทำเค้ก ซื้อไปทำเค้กช็อกโกแลต เนี่ยมัน You buy for cooking cake อยู่หรือไม่ อาลีฟชอบกินรสนี้ น้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลแดงด้วย ส่วนมากน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว โอ้เป็นกระสอบเลย มีแป้ง แป้งต่างๆ นี่โซนอาหารกระป๋องนะคะ เฮ้ย เห็นไหม มะละกอกระป๋องค่ะ 33 เท อันนี้อะไร แมงโก้ มะม่วงกระป๋อง ลิ้นจี่ก็มี แพงมากเลยนะคะ นี่เงาะกระป๋อง แพงมาก สับปะรดกระป๋อง แพง โคตรแพงเลย โซนช็อกโกแลตนะคะ อีกแล้ว เยอะมาก มีพลาตรงนี้ นี่แยม แยมต่างๆ น้ำผึ้งนะคะ โอ้น้ำผึ้งก็เยอะ นี่สินค้าตุรกีเลยนะคะ น้ำตาล เฮวา กินเป็นของหวานหรือกิน ส่วนมากเขาจะไปกินกับอาหารเช้านะ มะกอกดองนะคะ อันนี้เป็นโซนมะกอกดองเลย ของจะหมดแล้ว ของหมดเยอะเลยอะ เพราะว่าคนมาซื้อไปตุน มะกอกเป็นพืชเศรษฐกิจของตุรกีนะคะ อย่างที่เคยบอก โอ้หลายยี่ห้อมากเลย นี่มีแบบ แช่อิ่มด้วย แช่อิ่มก็เยอะนะคะ ดูเยอะมาก เยอะมากแช่อิ่ม แช่อิ่ม โอ้โห มีหลายแบบ ชานะคะ ต่างๆ ชาแอปเปิล ชาแอปเปิลขายดีมากเลยนะคะ ลูกค้าก็กำลังตามหาชาแอปเปิลเขียว เพราะว่าลูกค้าถามหา แต่ว่าชาแอปเปิลเขียวมันจะมาช่วงหน้าหนาว นี่มันก็หน้าหนาวแล้วทำไมมันยังไม่มาสักที นี่เป็นชาแบบ ชาภาษาตุรกีเรียกว่าชัยนะคะ มีชาดำที่เขากินทุกวันกินประจำเนี่ยแบบเนี้ย 3 กิโลอย่างนี้ นี่ชาดำสำเร็จรูปนะคะ ร้านกล้วยก็มีขายนะคะ ใครอยากสั่งอะไรบอกกล้วยมาได้เลยนะคะ กล้วยขายสินค้าจากตุรกีนะคะ นี่กาแฟ ตุรกี กาแฟแบบเนสกาแฟนะคะ เนสกาแฟน่าจะมีขายทั่วโลกเนาะ ครีม กาแฟตุรกี ยี่ห้อฮิต นี่ อันนี้แบบเป็น 3 in 1 นะคะ กล้วยก็มีขายนะคะ กล้วยขายอยู่นะคะ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ นี่กาแฟตุรกีนะคะ กล้วยไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวกล้วยจะ ลองเอาไป test ดู จะไปขายที่ร้าน 27 เท อาวันเบบี แต่ว่ายี่ห้อนี้ แมมแมทเอฟเอ็นดีกล้วยขายอยู่นะคะเนี่ย ตรงนี้ด้วยนะคะโซนนี้เป็นโซนข้าวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ข้าวญี่ปุ่น กล้วยไปทำซูชินะคะ นี่ข้าวญี่ปุ่น 12 เท But before I buy แต่ว่ากล้วยซื้อไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ ข้าวญี่ปุ่น อู้อันนี้50 เทนะ นี่แมจิเม็ก แมจิเม็ก ซัมซุป ดูซุปสำเร็จรูป อีกแล้วซุปสำเร็จรูปนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ ผงปรุงต่างๆ มีซุปสำเร็จรูปตรงนี้ ก็จะกินยี่ห้อคนอนะ แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบนะ อันนี้เป็นแบบเหมือน ผงปรุงรสรสดีอะไรประมาณเนี้ย รสดี คล้ายรสดี นี่นะคะ ปูอัดยี่ห้อโปรดของกล้วย นี่อร่อยมากไม่มีแป้ง 28 เท ตรงนี้นะคะเป็นโซน อาหารแช่แข็งทั้งหมด ดูยาวมาก ดู อันนี้เป็นห้องเก็บ เป็นห้องเย็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เก็บชีสไส้กรอก ต่างๆ แล้วตรงนี้เป็นห้อง เป็นอีกห้องเลย ห้องเนื้อสัตว์ เก็บเนื้อสัตว์ นี่โซน แซลมอน แซลมอน ไข่ปลาแพงมาก 70-80 เท ปูอัด โซนปลานะคะ ปลาสดมากเลย โซนอาหารสดโซนปลานะคะ นี่โซนอาหารไทยของเรา อารีฟมารออยู่แล้วเพราะว่า <laughs> มาเช็คราคานะคะ ลดไหมลดไหมอินเดลิม
No.
ฮะ
100 ร้อย
ฮะ
105
105
อืม
ชกพอละ
Çok.
ชกมอ
Çok.
นี่ของโปรด What this
Tom yum. Time, time, time. I cannot buy.
โอ้
One month.
ออเจอ
Have all.
อู้ มันจะหมดอายุแล้วอ่ะ
I very worry now.
ไม่ซื้ออ่ะ
I very worry now.
Baby come now this
Too expensive.
จิ้มไก่
It's very expensive.
มาม่ายี่ห้อโปรดของกล้วยนะคะ จัดไป Baby I was so you ค่ะ I ไม่เรียนหรอ Come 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 เนี่ย I see now. มันออกมันออก เอามานี่นะ เดี๋ยวว่าต้องตุนไว้นะคะมาม่าอันนี้มันอร่อยมากอ่ะยี่ห้อนี้มันอร่อยมากอ่ะ นี่เป็นพวกซอสถั่วเหลืองนะคะ Baby this about sushi eating
Yes.
What to buy?
How much? 600? Some.
อันนี้น้ำจิ้มไก่แบบ ไม่มีน้ำตาลแพงมาก 76 นี่ขิงดองแซ่บมาก นี่เลย พริกแกงต่างๆนะคะ โอ้ยซอส อะไรเนี่ย มะม่วงซันนีซอสมะม่วง ซัดนีอะไรเนี่ย อุ้ยน่าลองอ่ะ พันท้าย นี่หน่อไม้กระป๋อง ศรีราชานะคะศรีราชา เฮ้ยซอสศรีราชา ตะไคร้ เผ็ดมาก นี่ เป้าหมายกะทิ นี่เป็นโซนผักนะคะ ก็ผลไม้ กีวี สับปะรด กล้วย มีขิงด้วยอ่ะ ขิงอยากได้จัง ดูขิงแพงมากโลละ56 เท มะม่วง มะม่วงลูกละ8 เทลูกละ7อ่ะ ตีไป9 เทแล้วค่ะ แพงมากเลย มะนาวก็มี โอเคค่ะ ไปจ่ายตังค์กันเลยนะคะคนเยอะมากดูดิ คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้วันที่31วันสุดท้ายที่จะต้องหาซื้อของ Where you go?
Okay.
You think we pay how much?
Bad Loy.
Huh?
Bad Loy.
800.
Mm.
<laughs> Okay, we see. นี่นะคะ เราซื้อไปทั้งหมดนะคะ 859.50 860 เทนะคะ เราได้บัตรของขวัญด้วยส่วนลด50 เทเลนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็วันนี้อาลีบอกว่าอาลีล้มละลายนะคะ <laughs> วันนี้เราซื้อของไปทั้งหมด 860 เทเลนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ 3,440 บาทนะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะกล้วยกับอาลีฟนะคะ จะฉลองปีใหม่ที่บ้านกัน2คนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะฉลองปีใหม่กันยังไงนะคะ รอติดตามวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบวิดีโอวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมกด like กด share กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย
Wow.